สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์ มาอยู่ตายอย่างนี้โอ้ยเว้ย ทีมทีมงานอินฟูอองลองพี่น้อง ให้เจ้าลอยอองลอง เพราะเราจะใส่ซูชีพไง ใส่ซูชีพแล้วก็ลงเรือ ลงเรือไปเที่ยวเขื่อนน้ำงึมเป็นเออเป็นทะเลเมืองลาวพี่น้อง ทะเลสาบเมืองลาวพูนะ อุ้ยสวยคักสวยแน่ลู่ล่ามาเฮาสวยงามพระรามแปดพี่น้องเอ้ยเปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ก็ให้บ่เคยไปจ้า เทียก็ยังว่าเคยเออเคยอยู่เมืองเลยก็ไปแต่ห้วยกระทิงเนาะบัดนี้นะบัดนี้มาน้ำงึมมาน้ำงึมมาน้ำงึมและน้ำงึม คุณนะเนี่ยนะเลียนะก็สิทีเลียเนาะอุ้ย คุณนะคุณนะคุณนะนะกวางใหญ่ไผ่ซ่านนี่แล้วเขาจะว่าเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่อาเซียนอืมเขาจะผลิตไฟฟ้าค่ายให้ประเทศไทยคือนี่แล้วน้ำงึมน้ำงิมนี่แล้วอืมพอเป็นเพิ่นสิเดินทางแล้วเว้ย สิลงเรือสิลงเรือพี่น้องนี่ไปลงเรือลงเรือ สิขี่เรือ สิไปเรือน้ำกัน เจ้ากระนำค่อยมาดีจังเนาะ
พากันมาเด้อมาเที่ยวประเทศลาวนี่อย่าสิไปไกล
โอ้ ขี่รถกอบยางดีพอขี่รถกอบยางนี่อู้คือฮอดไวใช่ปะฮอดไวจัง เบิ่งรถลูกเอ้ยเบิ่งรถลูกเอ้ย
อย่าให้รถเบิ้ง
เอออย่าให้รถเบิ่ง
นี่ก็นักท่องเที่ยว
เร็วๆเด้อ ให้น้องเขามีสมาธิขับในเด้อแมทซี่เอ้ย
เออ
เออน้องเขาเลยสิต่ำเด็กน้อย เออคุณนะ
รถเบอร์สามครับรถเบอร์สาม
รถเบอร์สามขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
เอาสิได้ขึ้นไปส่งเขาอยู่
เอออย่าเฝ้าไปเถอะเด้อถ้าผู้สาวตัวคนเด้อ
ไปอวยอยู่บนรถลูก
ผู้สาวตัวซื้ออย่างจำได้บ่
ให้ค่อยนะ
คุณนะเบาให้ไตไปเอาพาสปอร์ตสเปซก่อนพี่น้องเพราะว่า
ไปเอาพาสปอร์ต
เพิ่นสิจำเพิ่นสิเอาไปจำก่อน เอาไปจำก่อนเพราะว่ายานบ่หันดานว่าซั่นว่านั่นด่านด่านโคกไทย
อ่าน้องดีมาน้องดีมา
บ่ละอันว่าอันอันนี้ขับขับไปส่งได้เนี่ยนะ
อ่าโอ้เก่ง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 
เพิ่นขับบริการคนติเอาคนไปขึ้นเรือติ
โอเค
คนไล่บ่ ลูกค้าไล่บ่แต่ละมื้อนะ
อ่ะกดไหนก่อน
เอ อบางมื้อกะหลายบางมื้อกะบ่หลายว่าซั่นว่านะ
กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน
แม่น
น้ำงึมผู้บ่าวขับรถกอบอยู่น้ำงึมอันนี้ขับไปตลาดไปขับฮอนเมืองไทยได้บ่นี่นะ
love เลย love ลาว
ไปตลาดได้บ่ ไปให้ไปสวนได้บ่
เดี๋ยวเราใช้
บ่ได้
เอ่อแฮชแท็กนี้เลย love เลย love ลาวนะ
เออโอ้ซื้อหยังเกาะซื้อบูบี้โอ้เป็นตาหักเนาะผู้บ่าวเมืองลาวเนาะ
แม่น ตาฮักคัก
โอเค
แฟนตัวที่แมสซี่
คร
แม่น แฟนัข้อยนี่แหละ
บ
โอเคโอเคขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
มาด
อันนี้ที่เป็นลานไข่ก้องฟ้าก้องตอน
นนอะไรน่ะภูเขาอันนั้นอะไรน่ะ
งามให้พี่น้องงามให้พุ่นนะ
ไข่ก้องที่ระลึกอยู่เขื่อนน้ำงึมเดิมน้ำงึม
น้ำเงืมพี่น้องน้ำเงืม
เออเป็นเกียงไส้จักสร้างเฮา
โอ้สุดยอดเลยพุ่นนะ
เกียงฟักเกียงตอน
โอ้ยเบียร์ให้
เอองานหัตถกรรมงานฝีมือ
คือเบียร์อินฟูผู้หนึ่งเสียงดังกบกองค่อยเปิดเอา
ร้านหัตถกรรมหัตถกรรมพันปลายครับ
ได้ยังได้เสื้อผ้า
ได้ได้ผ่านใส่บาตร
พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง
เออครับผม
เพิ่นคือเห็นห้านงามแต่ว่าเนาะ
ครับผม พอเอาเรื่องแต่ผ่านละห้าร้อยกว่าบาท
พุ่นนะ เลียกระไรพุ่นเด้อ
ไทยนะ
สิลงเลียแล้วสิลงเลียแล้วบ่ได้เตรียมตัวลงเลีย
โอ้ใครของ
ขบวน เอาไดเอาตอนขึ้นยาติอันนี้ขบวนนักท่องเที่ยวนำล่องซ่องฟังลาวไทยพี่น้อง ทางฟังไทยฟังลาวก็นี่นะสิพากันขึ้นเหีย คุณ เจ้านาย